ครับ วันนี้ แกงปลา ปลาบ้านเฮาล่ะคอใหญ่ ดูเขามาแต่กาฬสินธุ์เขาเจ้าขามาให้ละมันคั่วซะดอก ขาตายมันตายมาไม่ขามาหันละสดอยู่ดิ ขามาหันละ เดี๋ยวมันออกกัน
ไม่เพิ่นบ่ได้บ่
นะ ไม่ว่า นี่คือไข่มดแดงเพราะตั้งแต่แกะออกซั่วอยู่ แกะไข่มดแดงนี่มันได้หมอน้ำล่ะ เดี๋ยวคั่วเก็บได้ไหวกันตั้งที แกง มาครับวันนี้โอ้ยมันนี่อยู่ร้อยเอ็ด ฝนตกลมจะหน่อย ก็มาแรงหรอกครับ มาแรงตกทั้งล่มล่มแรงมันจู่เท่าข้าวนั่นไปหรอวะ หายไปหายไป แล้วก็พอตกหรอวะ ทางอื่นตกว่าตกก็ส่งโทรมาบอกนะ แต่ว่าอยู่เหรียญตก รอสนามบินตกเศร้าหันครับเพราะอย่างที่เพราะดีละดีก็พอตกละมันอากาศมันร้อน อากาศมันร้อน อากาศมันร้อนมันก็จะตกจะน้อยเห็นแล้วล่ะพอดี ลูกเมียบ้านเนี่ยใครมาแดงมา ข้างมีมก็ได้มาสองสามข้างเลยไม่ทางไงโอ้ยมันคักหรือไหม กินแกงปลาแล้วก็ไปกินทั้งมีมตกสูตรเนาะเดี๋ยวท่านจะมาห้ามมีมจังว่าเบิ้ง หลายเขาอยู่กาฬสินธุ์ ดองคนมาหาให้ ดองมาหาให้มากเป็นเฮ็ดของตกสูตร นี่ก็พวกเขาว่านั่น ว่านี่ฝนอยู่ โอ้ โอ้ความมีดดิ ตัดเอาหลังมันเอาน้ำมันน้ำเสียมัน ตัดข้างหลังมันเอาน้ำ หุ้ยหลังมันหรอวะเสียมัน ขนหลังมัน ตัดเอา ครับนี่คือผักพริกครับ ตำแล้วนะ ใส่หม้อ แกงปลาคอไงท่านผู้ชมใส่หม้อใส่หลายกันข้าวจังหน่อย นี่คือขั้นตอนหม้อโคตรแล้วปกติมันก็ใส่พร้อมกันละ ผมเราใส่หน่อยใส่หลาย ผมเราใส่หลายดิใส่หน่อยก็พอ น้ำปลาบ้านเฮานะครับใส่หน่อย ใส่หลายใส่ซีมมันก็มันสิเข้ม ใส่หลายอ่ะ ปลาแดกเข้าไปเนาะน้ำปลาแดกบ้านเฮาต้มแล้วเรียบร้อยนะครับเด้อ ใส่หลายเนี่ยเผาซีมมันกันใส่น้ำปลาใส่นั่นเกลือแล้วแต่ว่า ใส่ซีมมันกันกาวๆว่ามันบ่ มันยังใส่ อันนี้มันหอม ใส่ใบมะกรูดจังหน่อยใบมะกรูดบ้านเฮาล่ะเก็บมาไว้อยู่นี่ล่ะเงี้ยนี่ล่ะ ใบมะกรูด เอาไปล้างก่อน นี่ขั้นตอนต่อไปครับปลากระเดียดสิสุกแล้ว ยังไม่อยากได้ปลามันเปียเร็วยังเปียอะไรกับบ่แซ่บดิ ยังพ่อก็เสียมันสุกแล้วแต่ว่าขันเปียเอเลียแล้วมันก็บ่ แซ่บ ยังมันสุกก็ดีพอดียังไม่อยากดอกปลามันคือแนวอื่นครับ ต้อง เห็นบ่ล่ะเห็นนั่นน่ะบ่ล่ะไข่มดแดงบ่ไข่ไปไข่มดแดงเอามาจากกาฬสินธุ์ลูกก็มาครับ ห้างมิมก็มีหาหกห้างเลยเตรียมตู้อยู่แต่มันคักหลายมัน
มึงถอยกินเนี่ย
มีนี่มี มีผักชีลาวครับผักชีลาว ชีลาวแล้วก็ ทั้งหอมมันเฮาหอมหอมบัวมันเฮา ปนกันไว้นี่ล่ะทั้งผักชีลาวทั้งหอมบัวต้องไปสู่หลังแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือใส่ หมดแล้วเรียบร้อย ใส่ผักหน่อยหมดน้อยละว่าอะไรแล้วเติบหมดละ ยายมันสุกหลายผักสุกหลายมันบ่แซ่บดิมันสิเป็นเอ็น <coughs> สิเป็นเอเล่ แตะมันก็หน่อย คนดูแลกับเปียได้ปลาเหมือนกันครับมันสู้จังตอนนั้น เป็นไงครับ ขาวจูนพูนแล้ว แซ่บแล้ว คิดแนวแต่ว่าบ่ได้เอาบ่ใส่บ่ยังเนาะบ่คำคำเปียก แซ่บแซ่บมึงเอา มึงอะนะ พี่มึงอะไรกัน ปอบซะกันแน่น่ะ เดี๋ยวเอาหนึ่งใส่มากัน เกียร์ในเรื่องของเกียร์คือสำคัญคือเกียร์ เกียร์ในการเข้า การเข้าครับ โอ้เปียหมดครับเปียเปียหมด ป้อนหัวกับเปียเปียหมดเปียหมด เปียอะไรมันจะมาเจ็บ มาแล้วครับพูดถึงมาแล้วลูกชายพญามอแค้นครับร่วม รายการนั้นไปด้วย โอ้
เอาจะน้อยกันนะ จะน้อยกันนะ
ยังยิงเจ้าก็หลายแถวยังยิง
ที่รัก เธออยู่ไหน กรวดหาไป หัวใจฉันแทบจะขาด
สายันสัญญานะครับ
ก่อนเคยสุขสันต์คิดถึงคืนวันสวรรค์สวัสด
ยังว่าตั้งทาย
สายใหญ่รักพลัน มาขาด พอแล้ว
มาซาบีมาไข่มดแดงใส่กันบาน
ยืดก็
วันนี้มาแค่นมาแล้วไข่มดแดงใส่ดูมาได้ด้วยคือคือใส่แล้วกับผงเลยนี่
ย่ำวะ ย่ำวะย่ำเนาะ
ใส่แล้วกับผงเลยครับ
ย่ำวะย่ำคนเดียวเดียว
ย่ำยังครับ
ย่ำใบลอตเตอรี่
ย่ำหมูย่ำตัว
ไม่อยากไปเห็นย่ำมีเที่ยวใส่ถาดใส่เอาพักมาออกหมดพี่น้อง ใส่ถาด เฮ็ดก็เดียวก็เลี้ยวแล้ว
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเขาจะว่าให้เปลี่ยนการมาแล้วเนี่ยต้องตัวก็เสียตัวนี้
แม่นแล้ว
นี่คือไข่มดแดงครับ ไข่เดี๋ยวมดแดงดับไฟแล้วเพราะมันไข่มดแดงสิเปีย รอจังหน่อยเดี๋ยวตักทำตั้งสิทายต่อตักมากินกันตั้งแต่ทายต่อเสียบแล้วตอนนี้ฝนฟ้าลูกตัวต่อนะครับบ้านห้องนี่ แล่เพื่ออยู่หุ่น ใกล้แล้วไอ้ตรงเสือไปกินทั้งนอกก็ดีบ่สู้ทั้งนอกก็ดีบ่ ทั้งนอกก็จะกากก็ดีอยู่เนาะ สู้เสียงเรา เสียงเราพอ เสียงเราว่านี่อันนี้พญายมาแค้น
อ่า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 เชิญครับเชิญครับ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 
อันนี้ลูกชายมัน
สวัสดีครับสวัสดีคร
นี่พญายมาแค้นั
บมาเด้อกินของก่อนนะครับ
อันนี้ แนะนำกันหมดนี่นี่คือแกงปลาคอไงใส่ไข่มดแดงอันนี้บ่ได้เฮ็ดดอกแต่ว่าแม่ป้าเอามาให้เสริม แกงผักกิเหล็กใส่หนังนี่ครับนี่สุดยอดครับมันเนาะเราแม่ป้าแม่ป้าใหญ่แล้วมาให้อันนี้ แกงปลาคอใหญ่
มันจะเข้ากันบ่ล่ะครับกับลาบอีกบาดนี่ลาบก็มี
บานนี้ลาบลาบนี่คืออันนี้ลูกลูกไผ่บองให้ครับคือบองเกียวบองเกียวนะครับไม่ได้กินข้าว อันนี้พิเศษเหมือนกันนะ
แม
เมียกาฬสินธุ์มือเขามาฝากพ่อว่าพ่อมากกว่านะ
่ โอ้
มิมแปลว่านิ่มเมี่ยงนะครับนี่ มิมอีหลีหรออยู่บรรลุแถวบันดอนสนวนกาฬสินธุ์เลย
รังมิมหรือรังผึ้งครับนี่
มิมครับเอิ้นเขาเอิ้นมิมครับ
มิมบ่นี่ทั้งสี่บ่มิมคือก็ผึ้งเนาะ
มิม เพิงต่างหากครับมันสิมีเพิง เพิงมีเพิงมีตอมีแตนอันนี้เขาเอิ้นเอิ้นมิมครับบ่มันบ่มันเพิงนี่นี่มิมมิมอันนี้คือห้างมิมบ่ใครตอดคนไม่เอาก็มาตอดเลย
โอ้ ครับครับครับ โอ
ตอดก็มาเก็บมันตัวน้อยขึ้นบางวัน
้ ตัวจะผู้ไปเอาบ่ครับนี่
แต่ว่าผู้ไม่เอาก็ตอดครับ แต่ว่าย่ามกินกับเบิ่งแม่มันจะน้อยเพราะว่าหาแม่มันสิมานำลิ้นมันสิปลาลิ้นก็บ่ปวดครับบ่หลาย มันคือจังเพิงได้เพิงนี่ว้ายปวดจีแล้วเอากิน
แซ่บอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
ลองเบิ่ง
ลองกันน่ะลองกันน่ะ
แล้วเปล่าแต่เราบ่กินของข้าวมัน
โอ้
เอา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 ดิ
ม มันดีกว่าลาบงัวตัวนี้แม่
เอาดังมันนี่ฮักคุย
มันสร้างหวานเถอะล่ะ
คุยหัวน้ำ กินข้าวเตือนนี่กินอยู่แล้วกินข้าวเตือนยังกินของหวาน
อืม กินกิน
เออเอากินกินกิน
พ่อละครับกินเขา
เอา
หำมันไหนนอกเนาะ
นอกนอก
บอกเขานะว่าผู้ชายทำ
ผู้ชายทำ
คนนี้ผู้ชายทำ
ผู้ไทยครับ
ผู้ชายทำ
เออคุยลาบเหมือนกันน่ะ
ขันเบิดตัวขึ้นมันตัวนี้แล้ว มันผู้ใดเด้อบ่แบ่งไงบ่ได้มันหน่อย ใส่มันบ่แบ่งเด้อ
อืม
เอาผู้ยอง อืม อืม รสยอดเหรอ
โอ้
รสจำไม่ได้ก็หนังนั่น
มันก็เย็นเร็วแต่ว่าเขาก็ปรุงมา
ป่าน้ำมันหอย
แซ่บครับแซ่บครับโอ้
ขันบ่เฒ่าหรือเคยบ้าความไม่หมดแล้ว พี่จะไม่เจอหรอพ่อ นอนหลับไปพ่อนอนอยู่บนสนาม
นอนฟังแล้ว
เขาหรือเคย มันสั่งมีดบ่บ่ได้ไปหาเลย
ทำเนี่ยค่ะ
เบิดแสบเลยนี่มันเพื่อน
โอ้ย
ไปปลาได้กันแจ้งปลาได้กันบ่แดง
โอ้ยจะแซ่บครับท่านไหม
ไปล่ำมาได้กินตลาดมั่วเนี่ย
ครับ เนี่ยครับก็รับง่วงตัวนี้
ใช่ครับ ขอไงบ้านน้อง ตัวนี้ก็จะยับนั่นก็โล่ไปทั้งหมดแล้วโล่กว้างแล้ว
ไปซี่บ้านน้ำสุดยอดเลยสุดยอดต้องไป
นี่คือแกงปลาคอไงบ้านห้องครับ มันเนี่ยตอนมันไงนี่ โอ้ กินตอนมันเนี่ยละพอมันจะฝากอะไร
เดี๋ยววันนี้กินหนังเหรอเต้
เงินอยู่ อยากกินลาบกับใต้กันดิ โอ้ผู้เฒ่าคำโบราณคนเฒ่าเนาะ
โอ้
แก้วบองครับลูกบองสุดยอดเลย ขาดไม่ได้ครับบ้านห้องผมก็จะเอามากกับมากวะ เอาหมูนี่เขาปัญญาหรือมาก
โอ้ยสุดยอดมากเลยแหละนี่
ขาดไม่ได้แล้ว
ครับ
ขาดไม่ได้มัน เจ้าน่ะก็บอง
มักน้ำบ่ครับมาเด้อเจ้าบองอ่ะ สุดยอดแซ่บเลยสำหรับม่วน
มือจานแจมหอยตูกินอยู่
อื่นจะเปรี้ยวยา
น้ำกินก็ไม่ค่อยได้บอกกันเนี่ย ถ้ากินมันแซ่บหลายแซ่บเลยกินนี่คือแกงปลาครับ หมูสอง อยากแกงปลาแต่ไข่มดแดงนี่หากินยากเลยครับผมหากินง่ายนี่ปลามันหาได้แต่ว่าไข่มดแดงนี่
โอ้ย ว่าแล้ว ทำหายาก
อันนี้หายากเลยครับปัจจุบันเขาไม่ได้ หายากเลย
เพื่อกันละเพิ่นว่าเฒ่าสิตายอยากกินลาบกระต่าย
มันมันหาง่ายกว่านี้
เพื่อว่าปัญหาง่ายเฮาหัวงอกว่าแล้ว
คือแกงปลา ใส่ไข่มดแดงฟักบัว ฟักบัวฟักซี่มันเท่าไหร่หรอ เขาก็จิ้มมันจะเขาก็ดูว่าว่าถามว่าน้ำมันกิน กินยำมันก็เลี้ยงไม่เท่าในโอ้ไม่ป่าแล้วมึงกัน มันแสบของเราแสบดิ
แซ่บบ่ได้ล่ะ
เราก็เฮ็ดแสบอยู่ ยำมันกินเลยนะครับ
แซ่บบ่ อืม
นี่อาหารบ้านห้องครับจะเนี่ย แสบ เอาเล่าเล่า ผัดต่อกับกินนะวะแต่ว่าเราเดือดอีกเส้นนึงอันนี้คือหนังนะครับหนังไปเลยคือหนัง หนังแห่มันเข้าไปหลังเมื่อกี้ เกี่ยว ทุบทุบทุบจะหน่อย ต้มที่นั่นก็จะเล็กแกง แกงปลา พอไงใส่บัวผักซี่ใส่ไข่มดแดงมันเท่าถือว่าสุดยอดครับอาหารมันเท่ากันนะ
อันนี้มันเห็ดเด้ครับนี่เห็ดมันเห็ดเด้นี่ตะไคร้หอมนี่ครับนี่ตะไคร้หอมเนี่ยใส่ต้มปลาแกงใส่ไอ้ไข่มดแดงสุดยอดเลยครับ กินดีคักเลยเนี่ย อืม ตะไคร้หอมครับหอมดี
ตัวใหญ่หลายว่ะหนำนุ่มนุ่มแต่ว่าเนื้อมัน
มากเลยเนาะ
เอาก็ได้อยู่กิน
ตัวใหญ่อยู่ เออ พักที่นั่นนะเวียน มันพักนะมันจึงตายตาดี พักกับพักบ้านเฮานะครับ พักทำไมน้ำหน้ามันปลูกนะพักบัวพักซี่ แกงปลาที่บัวที่ธรรมดาครับสุดยอดตลอดบ้านเฮาเลย หายากเลย ทุกคนปกติพัดกี่ตัวมึงกินอยู่ พัดตอดแต่มันโดนพัดให้ลูกใครมันขายกินธรรมดาอยู่ แล้วบอกกันเด่นก่อนคือหลับปลา แกงปลา ปองแก้วบ้านเฮา ขันลูกก็เมียกาฬสินธุ์ไม่ได้กินนะครับนี่อยู่บ้านแล้วบ้านลุบแล้วบ้านสนวนบ้านลูกไผ่ผม กาฬสินธุ์ครับน้ำเปล่า ไปหาน้ำปลาไปนี่งาไผ่มันกินมากเนี่ยบ่มิมเลี้ยงไหมครับบ่มิมเลี้ยงนี่มิมแต่แท้เนี่ย ยังกไผ่นี่งาไผ่ยังติดปูดไปอยู่งาไผ่ หาท่ามาเป็นหลายครับแถวบ้าน ดอนสนวนบ้านลุบ <coughs> ดอนลูกไผ่กาฬสินธุ์บ่ล่ะ เมียก็ว่าพ่อมาของฝาก ไปสารสามมั่งสี่ห้าง ไม่กิน ก็ขอกับร้าน กินแกงปลาแล้วยังกินน้ำมิมต่อ อืม ตัวจะไปโอ้ยตอนนี้ เราคำหน่อยนะผมจำนี่นะ นี่ เป่าเลยนะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ลมเนี่ยเหรอครับบอลเนาะ คำสร้างบ้านเขาเราเฮ็ดเขาแถวสนามบินฝน ตัวประจำมาดูตู้เต้าแต่ว่ากับว่ามีฟ้าเรื่องฟ้าของผมเป็นตะย่านดอก แต่ว่าฟ้าคือมาเว้นถังบางบายบายตกมาเนี่ย ตัวเด็กห้องร่มมาได้เปิดพัดลมเปิดแอร์อย่างเย็นสบายสบายมัน
ห้องประตูก็ยัง
บรรยากาศบ้านห้อง
เรื่องเรื่องไป
บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกห้อง ข้างในจะข้ามตัวนอกก็จำเอา จำเจ้าเลยครับมันจำน้ำบ่ายเลย อ่าหลายของ
กินเลยกินเลยกินเลย เดี๋ยวจะไปตามหลัง
เออสุดยอดเลย
ตกลิ้นมาเนี่ยไม่แห้งหรอกเด็ดเราเห็นเขาตอนเนี่ย
แซ่บคักไว้แซ่บตะหน้ากับตอนนี่แหละครับ <laughs> แกงข้าวแดงนะครับปลาคอใหญ่มาแซ่บตะหน้ากับตอนครับ
แกงใส่หยังละพอ พอ
ครับ
แกงใส่หยังปลาน่ะ
แกงใส่ถ้วยนะ
โมเมนโอ้ผิดด้วยเจ้าเลย
เส้นหมอ
ว่าขัดแกงใส่ถ้วยแกงใส่ยังมันจะแซ่บไหม
เส้นหมอ
เขาใส่หยังตัว
ใส่ปากก็ยังแซ่บ
ใส่หม้อใส่หม้อใส่กันยังไม่กิน
เส้นหมอแล้วก็ปาก
ฝากเด้อรายการเนี่ยแต่บอกว่าไงเท่านั้นผสมไว้ใส่ไข่มดแดง นะครับ นั่งอย่างเรื่องยังอยู่เรื่องกับหลายกูแกงตัวเดียว แก้วบองแกงปลาแซ่บปะเวท
ครับ
สมพักเสียนนี่เลย
แซ่บหลายวะ
อันนี้แกงเล็กนะครับเด้อใส่หนังเด้อนี่
เนี่ย
สุดยอดเด้อนี่
พักขี้เล็กแล้วเนี่ย
พักกิเลสครับพักกิเลส
แกงเห็ดแล้วนะ
แกงเล็ก
ถ้าบ้านเราเอาจอกันแกงขี้ละ ขี้เล็กบ้านเราเอิ้นกันแกงยาไม่ใช่แกงขี้เล็กบ้านเราบ้านเราเนาะ
บอกว่ากินแล้วโมเบาหวานเนี่ยกินแกงพักขี้เล็ก
ได้เลย กูได้เป็นเบาหวานก็กิน
แกงเล็ก
กินแกงเล็ก
แกงผักขี้เหล็ก
ของหวานนำลงไป เมื่อไรเดี๋ยวมือร้อยสิบห้าหนึ่งมาหาสิบ
เป็นตะฝนตกอ่ะ
เออโอ้ ยิ้มด้วยเนี่ยฝากกันเด้อ ฝากคลิปนี้ไว้ครับพี่น้องนะรายการต่อไปใส่เด็กคนนี้ เพราะว่าดอง ฝากบังหอยขัวมา บางทีก็ติแกะล่างน้ำดีแกงบังหอยแต่ประขมมันห้องผมหน่อยบองแก้วไปด้วยกันกับสนามไปที่ไหนเหมือนกัน ต่อไปกับรายการกิน โอ้แซ่บ
อืม
ฝากน้องๆกันเด้อ
ตอนเขาเขาในเงี้ยเลยเด้อ
โอ้เขาเลือกไม่ได้เก่งใส่มันใส่นี้ต่อ
จะฝนตกใส่
ตรงตัวรถมันตัวไก่รถ ว่าไปดอก ครับคือกินของหวานเลยหักดังมันดินี่ดังมัน อุ้ยหัวหน้ามันหัวหน้ามันนี่นี่ เป็นไงเนาะ
กินกับเขาได้บ่ครับนะ
ได้
ได้อยู่บ่ว่าไงร่องกันสั่น
ไม่ไปกินดอกได้เป็นจีตือด้วย
อืมเรากินเขาบ่ได้ไหม
อืมแต่ว่า นี่คือหัวหนำ ลูกมันเอง เป็นมาลูกขายเป็นพัน ลูกมันหักมาคุย คุยหัวหนำโอ้ยเสียบนี่มาเด้อพี่น้องเอ้ย หากินยังไงบ่หากินไงดิแต่บางคนมีอยู่เขาจะของเลี้ยงเขา อืม ที่ไรน้ำตาลนี่ก็จะมีแต่มีเบาหวาน
จักแซ่บบ่แซ่บพี่น้องเอ้ยจะได้เลียมือ
ฝากเด้อฝากกดไลค์กดแชร์แล้วไปด้วยครับคลิปนี้ แกงปลาท่านผู้ชม ครับ ห้างมิมผมพูดกินสิเพื่อน พูดกินของหวาน เออ
บ่มัก
พูดกินสิ ไม่ชาวบ้านเนี่ย
บ่มักฮะ
ครับอย่าลืมเด้อ แกงปลาท่านผู้ชมบองแก้วแกงปลาเก๋ ครับกินห้างมิม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ